สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ป้าแมวจะมาทำขนมปังนะคะโดยการใช้หม้อหมีหม้อหมีตัวนี้เจ็ดลิตรนะคะ มาลงมือทำกันเลยเนาะ สูตรขนมปังนี่พี่แมวจะได้มาจากเออเพื่อนเพื่อนเพื่อนในกลุ่มเออเออคนชื่นชอบเออการขึ้นรูปขนมปังนะคะซึ่งสูตรของคุณ สุนันทิยานะคุณสุนันทิยาเนี่ยปรับปรุงสูตรนิดหน่อยซึ่งคุณสุนันทิยาได้สูตรมาจากพันทิปซึ่งเขาบอกว่าต้นฉบับเป็นของคุณแหม่มคุณแหม่มอะไรนะเทียร่าถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดนะคะ ค่ะแล้วพี่แมวก็จะมาเพิ่มเอ่อ สารเสริมในสูตรนิดหน่อยนะคะเพราะพี่แมวเร่งทำนะคะอ่ะมาดูกันเดี๋ยวพี่แมวเดี๋ยวป้าเรียกป้าแล้วกันอายุมากแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นแป้งนะคะพี่แมวเสียบปลั๊กเอ้ยป้าแมวเสียบปลั๊กแล้วก็ ใส่ อันนี้เป็นแป้งแป้งขนมปังนะคะกับแป้งเค้กนะ เทแป้งลงไปเลยค่ะ เตรียมไว้แล้วนะตวงไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวส่วนผสมก็เดี๋ยวจะเขียนไว้ให้ข้างล่างสูตรอีกทีหนึ่งหรือในสูตรนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายใส่ลงไปเลยค่ะนะ น้ำตาลทรายใส่มุมนึงอ่ะของแห้งนะ เกลือ เกลือนะเกลือที่เดี๋ยวพี่แมว บีบีหน่อยเพราะว่าอากาศชื้น เอาติดพี่เรียกพี่เลยเนาะ เดี๋ยวเรียกป้าจะแก่ไปค่ะอ่ะ พี่แมวก็จะใส่ไว้ข้างๆอีกข้างหนึ่งตรงข้ามกับน้ำตาลทรายนะ แล้วก็ หัวนมผงนะคะพี่แมวจะเพิ่มหัวนมผงลงไป นี่คือหัวนมผงนะคะใครจะร่อนก็ได้ไม่ร่อนก็ได้แต่ของพี่แมวนี่เป็นใหม่ๆอยู่เนาะอ่ะ ใส่หัวนมผงลงไปข้างๆน้ำตาลทราย ยีสต์ ยีสต์ instant นะคะยีสต์สำเร็จรูป ขึ้นไวพี่แมวก็จะใส่ข้างๆน้ำตาลทราย แล้วพี่แมวจะใส่สารเสริมสองตัวคือตัวนี้ ks ห้าศูนย์ห้า นะคะเพราะพี่แมวรีบทำวันนี้ เลยใช้เอ่อตัวช่วยค่ะนะคะก็ใส่ไปข้างๆเหมือนกันค่ะ ตัวนี้เขาเรียกว่า Quick นะคะ ตัวเนี้ย Quick Dough นะคะ อันนี้ Proof นะคะ Improve เอ่อ N Pack นะคะ เป็นสารเสริมเหมือนกัน มันจะช่วยเรื่องโครงสร้างด้วย แล้วก็ทำให้ขนมปังนิ่มด้วยค่ะ ก็ใส่ไปข้างๆ ไอใส่ไปตรงนี้เลยละกันตรงกลางอ่ะ มา แล้วก็เซตไปที่ knead นะคะ นะคะ เนี่ย knead dough เขาเขียนว่า knead dough นะคะ หมายถึงการนวดนะ ปุ่มนี้จะเห็นไหม เดี๋ยวเลื่อนกล้องหน่อยนะ เมื่อกี้ลืมเปิดน่ะ ลืมเปิดให้ดูวิธีการเซต พี่แมวจะ อ่ะ เดี๋ยวปิดก่อน อ่ะ อันนี้ปุ่ม dough นะคะ knead dough พี่แมวเปิดตรงนี้สตาร์ทปุ๊บ อ่ะ แล้วก็มาเซตเวลาตรงนี้นะคะ ลบนี่หมายถึงลดลงนะ เนี่ย ตัวนี้คือลดลง ตัวนี้คือเพิ่มขึ้น เนี่ย ตัวนี้พูด แต่เมื่อกี้พี่แมวสตาร์ทไปแล้วเนาะ มัน reset ไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวก่อน เซตสิบห้านาทีนะ กดนี้ตัวนี้ เอ่อ ปุ่มบวกเพิ่มเวลา สิบห้า นาที แล้วก็กดสตาร์ท อ่ะ นี่ค่ะ สตาร์ทแล้ว ขอโทษด้วยนะ เมื่อกี้ลืมเปิด เปิดกล้อง <laughs> ขอโทษจริงๆ อ่ะ มาดูค่ะ ผสมเข้ากันแล้วหนึ่งนาที มาดูตรงนี้ เดี๋ยวจะให้ดูกล้องก่อนนี่นะคะ ลดเหลือ สิบสี่ แล้ว พี่แมวกด stop เดี๋ยวจะมาผสม เอ่อ น้ำเย็นนะคะ ของเย็นของเหลวที่เป็นสิ่งที่เย็นทั้งหมดมาใส่กันค่ะ อ่ะ พี่แมวมาเตรียมของเย็น เดี๋ยว stop เครื่องไว้ก่อนนะ นี่คือนมข้นจืด นี่ไข่ ไข่พี่แมวก็แช่ตู้เย็นนะ ใส่ลงไปในนมข้นจืดเลย แล้วก็น้ำเปล่า น้ำเปล่าก็เย็นนะคะ ใส่ลงไปในนี้เลย อ่ะ เราเปิดเครื่อง เปิดเครื่องแล้วก็ตีต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่ของเหลวที่เย็นหมดลงไปนะคะ นี่ ค่อยๆใส่ลงไปเลย ไข่ด้วย ไข่พี่แมวไม่ได้ตีให้แตกนะ ใส่ลงไปทั้งฟองเลยค่ะ ใส่เป็นสายอย่างนี้แหละ จนกว่าเขาจะหมดอ่า หมดแล้ว แมวก็จะตีต่อจนครบเวลา สิบห้า นาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะใส่เนยได้ไหม เพราะว่าเคยทำลองทำครั้งแรกมันแฉะ ทีนี้พี่แมวก็เปลี่ยนวิธีการทำใหม่ ครั้งแรกพี่แมวจะตอกไข่ตีไข่ให้เหมือนไข่เจียวแล้วเทใส่ไปในนี้ ปรากฏว่าไม่รู้เป็นยังไงมันแฉะ อันนี้ก็เลยใส่เป็นลูกเลยค่ะ เราก็จะตีต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผงแป้งในหม้อเนี่ย ในหม้อในอ่างหม้อผสมเนี่ยเขาจะหมด เราจะปล่อยตีต่อไปจนกว่าจะครบ สิบห้า นาทีนะ และเดี๋ยวพี่แมวจะมาใส่เนยค่ะ ยังไม่ใส่เนยตอนนี้นะ เพราะว่า เคยใส่เนยลงไปเลยอ่ะ มันมันแฉะ นะคะ ก็เลยปรับวิธีการทำใหม่ ท่านผู้ชมคะ มีเทคนิคดีๆมาฝากนะ ขณะที่รอ รอตีอยู่นะ เรากลัวเนยเราเนี่ย บางทีเนยไม่เย็น เนยต้องเย็นด้วยนะคะ เรากลัวเนยจะ ละลายและร้อนก่อน พี่แมวเอาน้ำแข็ง เอ้ย เอาน้ำเปล่าใส่ขวดแล้วแช่ช่อง freezer เอาไว้นะ แช่ช่องแช่เย็นแล้วเป็นน้ำแข็ง แมวก็ไปใส่ไปในกล่องโฟม แล้วก็มีตะกร้าสองใบรอง แล้วก็ใส่ไป เพื่อจะทำให้อุณหภูมิของเนยอยู่ในความเย็นนะคะ ปิดฝาไว้เลยนะ เนยที่อ่อนตัวแล้วรอการตีเก็บอย่างนี้ได้ค่ะ นี่คือเทคนิคดีๆนำมาฝากนะคะ เหลืออีกเก้านาทีค่ะนะคะ เก้านาทีนี้ถ้าเกิดอากาศเมืองไทยร้อนเนี่ยเนยจะต้องละลายไว พี่แมวก็เลยเก็บใส่เอ่อโฟมนะคะ ลังโฟม แล้วก็มีก้อนน้ำแข็งอยู่ เอาละค่ะ เดี๋ยวกลับมาดู เห็นไหมคะ เขาไม่ติดขอบหม้อแล้ว ไม่ติดหม้อแล้วนะคะ แต่พี่แมวก็ยังไม่พอใจจนกว่าเนี่ย เวลาเขาจะวิ่งไปนะคะ เพราะว่าจะกะว่า สิบห้า นาทีกำลังดีก่อนจะใส่เนย จะได้เอ่อแป้งจะได้ไม่แฉะค่ะ พี่แมวจะใช้ฝ่ามือเนี่ยแตะแตะโถนะคะ ดูว่าเอ๊ะโถร้อนไหมอุ่นไหมนะ ถ้า โถยังเย็นอยู่ยังใช้ได้อยู่นะคะ เนี่ยยังเย็นอยู่ แล้วกว่าเราจะรอเนยนะคะ เนยก็เราก็เอาใส่เอ่อโฟมแช่เย็นเอาไว้แล้ว เดี๋ยวก็เอาออกมาใส่ จะไม่เกิดความร้อนค่ะ จะได้ตีแป้งได้ เนียนแล้วก็ไม่แฉะ สูตรนี้ต้องขอบคุณคุณนันทิยาพิมพ์ภักดีนะคะ ถ้าเกิดสะกดไม่ผิดนะคะ เพราะว่าพี่แมวก็ได้สูตรมาจากคุณสุนันทิยานะคะ แล้วก็คุณสุนันทิยาก็ไปเจอในพันทิปนะ ได้สูตรมาจากพันทิปเขาบอกว่าต้น สูตรต้นฉบับเนี่ยเป็นของคุณแหม่มเทียร่าหรืออะไรนี่แหละค่ะนะคะ ก็ขอบคุณทั้งหมดนะคะ ที่แนะนำสูตรแล้วก็คุณสุนันทิยาก็ปรับปรุงสูตรนิดหน่อยเนาะ แล้วพี่แมวก็เอามาปรับปรุงนิดหน่อยคือเพิ่มสารเสริมเข้าไปนะคะ แล้วก็วิธีการตีเพื่อที่จะไม่ให้แป้งแฉะนะคะ ต้องให้เครดิตด้วยนะคะ ทั้งหมดเลยทั้งจากพันทิปด้วยแล้วก็สูตรต้นตำรับของคุณแหม่มนะคะ คุณแหม่มเทียร่าแล้วก็คุณสุนันทิยาด้วยค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตามได้ทั้งนั้นเลยนะคะ ทั้งหมดที่พี่แมวเอ่ยมาเนี่ยค่ะ เอาละใกล้ได้เวลาแล้วค่ะ อีกสามนาที เดี๋ยวมาดูกันค่ะ มาค่ะเหลืออีกหนึ่งนาทีนะคะ ถ้าหมดเวลาแล้วเครื่องเขาก็จะดังปี๊ดแล้วก็เขาก็จะเขียนคำว่า off ตรงนี้โชว์คำว่า off เครื่องก็จะหยุดการนวดนะคะ นี่เห็นได้ยินไหมคะ ปิ๊บปิ๊บแล้วค่ะ แล้วก็ off ตัวนี้ O W F นะ เรามาเช็คแป้งกันก่อนนะคะ พี่แมวล้างมือเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ ไม่แฉะเหมือนเมื่อก่อนนี้พี่แมวทำแฉะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะ นี่ ว่าขึงเป็นยังไง เขาจะเป็นฟิล์มนิดหน่อยนะ นี่ เห็นไหมคะ เป็นฟิล์มประมาณนี้นะแล้วพี่แมวก็จะใส่เนยตอนนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ เนยกับมาการีนของพี่แมวยังเย็นๆอยู่นะคะ นิ่ม เนี่ยให้ดูเห็นไหมนิ่มแต่เย็นนะคะ เพราะพี่แมวเก็บไว้ในเอ่อโฟม มา เดี๋ยวเรามาใส่กันเลย เซตก่อนนะคะ นี้ตัวนี้ knead dough กด สตาร์ท เขาจะขึ้น automatic เลย สิบ นาทีนะคะ แต่พี่แมวจะเพิ่มขึ้นเป็นเอ่อ ยี่สิบห้านาที เมื่อกี้ สิบห้า ใช่ไหมคะ บวกกับ ยี่สิบห้า สี่สิบ นาที เป็นเวลาของเครื่องพอดี อ่ะ เพิ่มไปเป็น ยี่สิบห้า นาที นี่นะคะ ยี่สิบห้า นาทีนะ มา เดี๋ยวเรามาสตาร์ท สตาร์ทตัวนี้ อ่ะ เห็นไหมเอ่ย กล้องไม่เห็น ขยับหน่อยจะได้เห็น อ่ะ นี่ค่ะ สตาร์ทเลย แล้วก็ค่อยๆใส่เนยกับมาการีนลงไป ถ้าเกิดใครมีเนยก็ใส่แต่เนยก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครอยาก save ต้นทุนก็ใส่มาการีนด้วยก็ได้ค่ะ พี่แมวใส่อย่างละครึ่งนะ มาการีนครึ่ง ครึ่งหนึ่ง เนยสดครึ่งหนึ่ง ใส่ลงไปเลย เห็นไหมคะ เนย เนยเขาอ่อนตัวแต่เนยเขาอ่อนตัวเขายังเย็นอยู่นะ เพราะพี่แมวแช่ในลังโฟมน้ำแข็งเย็นๆ อ่ะ เห็นเป็นอย่างลักษณะอย่างนี้เร็วๆอย่าเพิ่งตกใจนะคะ เขายังนวดไม่ได้ที่ยังไม่ผ่านไปหนึ่งนาไอเพิ่งผ่านไปหนึ่งนาทียังไม่ถึงห้านาทีเลย เดี๋ยวดูปฏิกิริยานะคะว่าเขาจะเกิดอะไรขึ้นนะ ตอนนี้เหมือนเขาจะออกแฉะๆหน่อยใช่ไหมคะท่านผู้ชมจากเนย แต่ว่าโถนะคะยังเย็นอยู่นะคะ เพราะเราใส่เนยเย็นเข้าไปก็จะทำให้โถเย็นเพิ่มขึ้นอีก เราก็จะได้ตีนานขึ้น มาเรา stop เครื่องได้เพื่อที่จะช่วยเครื่องนะคะ stop ก่อน อ้าว แล้วพี่แมวก็จะปาดนะคะ ปาดเนยที่อยู่รอบๆนี้ ช่วยเครื่องเขาหน่อยเขาจะได้ผสมให้เร็วขึ้น อ้าว แล้วก็สตาร์ทค่ะ
อ่ะพี่แมวขอเร่ง speed ภาพหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ารอเอ่อยี่สิบห้านาทีก็คงจะรอนาน พี่แมวก็เลยขอ speed ภาพสักหน่อยนึงเนาะเร่งความเร็วของภาพ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตอนที่เนยเขาเริ่มจะเข้ากับเนื้อขนมปังดีค่ะ
เห็นไหมคะ เริ่มแล้วนะ เห็นข้างๆไหม เนยเริ่มไปแล้ว เข้าไปอยู่ในเนื้อขนมเราแล้ว เดี๋ยวเราจะช่วยปาดนิดหน่อย stop ก่อนนะคะ เพราะว่าเนยข้างๆนี้ยังลงมาไม่หมด ปิดเครื่องได้นะ ระหว่างทำ อ่ะ ปิดเครื่อง กวาดมา กวาดเนยมาค่ะ กวาดออกมาจากข้างๆโถ อ่ะ แล้วปาดเข้าไปในเนื้อขนมปัง แป้งโดเรา อ่ะ แล้วตีต่อค่ะ หมดย่างเลย อ่ะ เปิดเครื่องสตาร์ทต่อ เพราะเรายังเซตเวลาอยู่ เวลายังไม่หมดค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง พี่แมวถึงบอกว่าให้จับเวลาดูว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงกี่นาที บางคนตกใจเห็นแฉะ ไม่รู้จะทำยังไง ปิดเครื่องเลิกทำ ไม่ได้ค่ะ เราจะนวดจนกว่าเนยกับแป้งโดเราจะเข้ากันดี จนขึ้นฟิล์มนะคะ เอาละค่ะ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มเนียนแล้วค่ะ ความเนียนของโด ระหว่างนี้พี่แมวเปิดกล้องรอเลย แล้วก็ให้ท่านผู้ชมดูการเปลี่ยนแปลง พี่แมวจะไปล้างอุปกรณ์ก่อนนะคะ <laughs>
อ่ะขอตัดภาพมาตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ มาดูกันค่ะ เหลือไม่กี่วินาทีค่ะ
อ่ะ stop ก่อนช่วยแป้งช่วยเครื่องเขาหน่อย แป้งเขาติดข้างๆนะคะ กวาดเข้ามา เราสามารถจุดเครื่องปาดได้นะ อ่าโถยังไม่เกิดความร้อน ยังเย็นอยู่นะคะ โถพี่แมว พอเราช่วยเนี่ย ช่วยเก็บเศษแป้งนะคะ ที่เขาติดติดอยู่ เขาจะเหวี่ยงไวนะ เขาจะทำงานง่ายขึ้น ผ่อนแรงเขาด้วยนะ แล้วถ้าเราช่วยเครื่องบ้าง เหลืออยู่หนึ่งนาทีค่ะท่านผู้ชมคะ นี่ค่ะ อย่าบ่นกันนะว่าคลิปยาว พี่แมวอยากให้ดูว่าเวลากับปฏิกิริยาของแป้งโดที่ใช้เวลาประมาณนี้เขาเกิด เอ่อปฏิกิริยาอย่างไรบ้างนะคะ ท่านผู้ชมอาจจะเบื่อแต่ต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะ อ่ะมาเหลืออยู่หนึ่งนาที เดี๋ยวเราจะมาดูกันฟิล์มว่าขึ้นฟิล์มไหม ปี๊บแล้วนะ อ่ะ มา อันนี้ไม่เอา เอาอันนี้ดีกว่า อ่า ไม่ติดมือนะ เอาเดี๋ยวดูซิว่าเขาจะเป็นฟิล์มไหม นี่เขาก็ได้ประมาณนี้นะจ๊ะคะ เห็นไหมเอ่ย ถ้ายังไม่พอใจก็ต่อได้นะ ถ้าเกิดเครื่องยังไม่ร้อนพอ เขาบอกว่ายิ่งเป็นฟิล์มก็ยิ่งนิ่มใช่ไหมคะ นี่ค่ะ อ่ะ ลองต่ออีกสัก เอ่อ กี่นาทีดี สิบนาที อ่ะ พี่แมวต่อสิบนาทีนี่นะคะ ขออีกหน่อยหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าหม้อก็ยังไม่ร้อน ยังเย็นอยู่ค่ะ นะคะ ยังต่อได้อีก ลืมเปิดกล้องเหรอ อ่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยว เมื่อกี้ลืมเปิดกล้อง อ่ะ นี่ เห็นไหมคะ แป้งเนียนแล้ว แล้วก็ขึงดู คราวนี้เราก็จะได้ฟิล์มตามที่เราต้องการนะ ถ้าได้แล้วก็โอเคนะคะ นี่ค่ะ สำเร็จนะ ตอนแรกเคยถามคุณสุนันทิยาว่า เอ๊ะ มันทำไมแป้งมันแฉะ เราก็ทำจนได้ โอเคค่ะ ไป ไปกัน อืม ตามมาค่ะ อ่ะ มาแป้งออกกันค่ะ นะ เอาออกมาเลย มือล้างแล้วนะจ๊ะ แล้วพี่แมวก็จะนวดสักหน่อย นะคะ เอาเลยค่ะ นี่ แล้วเราก็จะเก็บ เก็บแป้งนะคะ พี่แมวจะเอ่อพักแป้งเอาไว้ ใครจะพักข้างนอกก็ได้ แต่พี่แมวจะพักในนี้นะคะ นี่ ในกล่องของพี่แมว นี่ พักไว้อย่างนี้เลย ปิดฝา ประมาณสักเอ่อ สิบห้าถึงยี่สิบนาทีเพื่อให้แป้งเขาคลายตัวนะคะ นี่พี่แมวใส่กล่องนี้ปิดฝาไว้เลย เตรียมและมีอุปกรณ์เรียบร้อย เอาละค่ะ นี่นะคะ นี่คือการใช้หม้อหมีสำหรับนวดแป้งนะคะ เดี๋ยวไปติดตามชม อี พี ที่สองตอนขึ้นรูปกันค่ะ ฝากติดตาม อี พี ที่สองด้วยนะคะ การขึ้นรูป เพราะว่าเดี๋ยวบางคนจะไม่รู้ว่าเราขึ้นรูปเราแค่พักแป้งแค่ครั้งเดียวพอค่ะ